ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช๊อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่า มันมักจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่สมองของเราจะเบลอๆหัวจะตื้อๆคิดงานอะไรก็ไม่ออกซึ่งช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้สึกอึดอัดและเบื่ออาการนี้มากๆยิ่งเวลาที่ต้องการให้สมองแล่นเพื่อให้คิดงานออกยิ่งคนที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์หาไอเดียดีๆด้วยแล้วถ้าคิดงานอะไรไม่ออกได้แต่นั่งเซ็งๆแบบนี้ไม่ได้การแน่ๆแต่อย่างไรก็ตามมันก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีแก้ถ้าคิดงานไม่ออกสมองตื้อมีอาการเบลอผมมีวิธีแก้อาการเหล่านี้มาฝากกันซึ่งจะช่วยสมองหายตื้อคิดงานออกได้ซึ่งวิธีเหล่านั้นจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ 1. อยู่ห่างจากงานสักพักถ้าคิดอะไรไม่ออกคิดงานไม่ได้ก็ให้เทให้หมดทุกอย่างไม่ว่างานนั้นจะเร่งด่วนมากแค่ไหนก็ตามเพราะการที่คิดอะไรไม่ออกทำงานไม่ได้มันแสดงถึงภาวะกดดันความเครียดทางจิตใจร่วมกับการใช้งานสมองหนักเกินไปส่งผลให้สมองเหนื่อยล้าเกิดภาวะสมองว่างเปล่าขึ้นมาได้ง่ายๆซึ่งหากฝืนคิดงานทำงานต่อไปผลงานก็อาจไม่ดีเท่าที่ควรที่สำคัญอาจมีความรู้สึกเครียดรู้สึกไม่ภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองอีกด้วยดังนั้นถ้าคิดงานไม่ออกแบบถึงที่สุดแล้วจริงๆแนะนำให้หยุดทำงานลองปล่อยสมองให้ว่างหรือไปเดินเล่นท่องโลกโซเชียลให้เวลาตัวเองได้ทำสิ่งที่ไร้สาระสักพักถือว่าเป็นการพักสมองไปในตัว 2. ดื่มน้ำเยอะๆบางคนงานยุ่งจนลืมดูแลตัวเองแม้แต่การดื่มน้ำเปล่ายังไม่ค่อยจะได้จิบเลยด้วยซ้ำซึ่งพฤติกรรมแบบนี้แหละที่พาให้ร่างกายเราเฉื่อยหัวสมองตื้อๆหนักๆอีกทั้งยังมีอาการปวดศีรษะปวดกระบอกตาร่วมด้วยเนื่องจากน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายโดยการดื่มน้ำจะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้เลือดและสมองช่วยในกระบวนการคิดการเรียนรู้และการจดจำของเราให้ดีขึ้นได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นการดื่มน้ำสักแก้วก็ช่วยร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้นได้ทันทีอีกด้วย 3. พักวาดรูปเล่นในกรณีที่มีอาการเหม่อลอยรู้สึกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทำงานก็ขาดตกบกพร่องคิดงานก็ไม่ออกลองหยิบกระดาษเปล่าๆกับดินสอหรือปากกาสักแท่งมาขีดขีดเขียนเขียนอะไรลงไปก็ได้วิธีนี้จะช่วยเรียกสมาธิกลับคืนมาได้ช่วยให้เราได้ระบายความฟุ้งซ่านในสมองถ่ายทอดไปพร้อมภาพวาดที่เลอะเทอะบนกระดาษและสักพักคุณจะกลับไปโฟกัสกับงานตรงหน้าได้ในที่สุด 4. อ่านบทความดีๆสาระดีๆไม่ว่าจะในโลกโซเชียลหรือแม้แต่กระดาษใส่กล้วยทอดบางครั้งข้อความที่เราเห็นผ่านตานั้นอาจให้แรงบันดาลใจหรือปลุกพลังความคิดบางอย่างให้คุณได้เหมือนกันถ้าคิดงานอะไรไม่ออกคิดงานไม่ได้สักทีลองวิธีนี้บ้างก็ไม่เสียหายอะไร 5. ออกไปเจอสายลมแสงแดด สิ่งแวดล้อมเดิมๆ ออฟฟิศติดแอร์ที่บรรยากาศเงียบมาก มีเพียงแต่เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดเท่านั้นที่ดังรัวๆ สถานการณ์แบบนี้อาจส่งผลต่อจิตใจ ทำให้คนทำงานรู้สึกเบื่อหน่าย เครียด กระทั่งหัวสมองไม่แล่นในที่สุด ดังนั้นลุกขึ้นมา และออกไปสูดอากาศข้างนอก เดินเล่นให้ร่างกายได้ปะทะกับสายลม แสงแดด refresh ตัวเองแบบง่ายๆ ด้วยธรรมชาตินี่แหละ 6. เข้าสังคมใหม่ๆการได้ออกไปเจอสังคมใหม่ๆ ได้คุยกับคนแปลกหน้าที่บังเอิญเดินสวนกันเกือบทุกวัน หรือแม้แต่การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานคนละแผนก บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็สามารถกระตุ้นไอเดียของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ หรืออย่างน้อยๆ เราอาจจะได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น เหมือนมีเพื่อนร่วมแชร์เรื่องราวกลุ่มใหม่ ถือเป็นการเปิดโลกทางความคิดให้ตัวเองมากขึ้นไปในตัว 7. เช็คลิสต์หน่อยไหม หากภาระหน้าที่ของคุณมันมีมากมายซะเหลือเกิน จนสมองเบลอไม่รู้จะทำงานอะไรก่อนดี ลองตั้งสติแล้วค่อยๆลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำ วางแผนคร่าวๆกับ list ที่เราเขียนไว้ สิ่งนี้ก็สามารถช่วยจัดระเบียบชีวิตคลายความกังวลให้คุณรู้ลำดับว่า แต่ละวันต้องทำอะไรก่อนหลังบ้าง เชื่อเถอะว่ามันช่วยได้มากจริงๆ 8. ฟังดนตรีบรรเลงเสียบ้าง วิธีสร้างสมาธิในการทำงานของบางคนเขาก็มีเทคนิคง่ายๆ เพียงแค่เปิดเพลงบรรเลงที่มีแต่จังหวะทำนอง โดยไม่มีเนื้อร้องนี่แหละ เพราะเสียงเพลงบรรเลงจะช่วยเรียกสมาธิในการทำงานให้เราได้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วย เพราะบางคนอาจฟังเพลงบรรเลงแล้วง่วง จะยิ่งเสียงานเสียการกันไปใหญ่ แต่ถ้าฟังเพลงโปรดที่สามารถร้องตามได้ สมองจะแล่นแบบสุดๆ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าลองฟังเพลงขณะทำงานดู หาจุดที่ใช่สำหรับตัวเองดูก็แล้วกัน 9. หมั่นออกกำลังกาย การออกกำลังกายให้ประโยชน์กับร่างกายเราแทบจะทุกด้าน โดยเฉพาะการไหลเวียนของโลหิตที่จะดีขึ้น เลือดไปเลี้ยงสมองได้ง่ายขึ้น ร่างกายก็มีความแข็งแรง เกิดความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า จะขยับตัวไปไหนก็คล่องแคล่วว่องไว งานการก็ลื่นไหลตามไปด้วย 10. นอนหลับให้เพียงพอ ใครนะครับที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำบ้างานอย่างหนักจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ขอร้องให้คุณเลิกพฤติกรรมดังกล่าวให้เร็วที่สุดเลย เพราะเมื่อร่างกายได้รับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สมองก็จะเบลอๆล้าๆทำงานไปแบบง่วงๆ ประสิทธิภาพในการทำงานก็ย่อมลดลงอย่างแน่นอน ซึ่งนอกจากวิธีเหล่านี้แล้วก็ยังอยากแนะนำให้ลองไปพักผ่อนในที่ที่ยังไม่เคยไปดูบ้าง เพราะการที่คิดอะไรไม่ออกมันเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณเหนื่อยล้ามากเกินไปแล้ว ให้เวลาตัวเองได้รีแลกซ์สักแป๊บก็ยังดี ที่สำคัญคือพยายามอย่ากดดันตัวเอง ให้รู้สึกเครียดจนเกินไป เพราะความเครียดมันเป็นปัจจัยกระตุ้น ให้สมองเราตื้อ จะทำให้คิดงานอะไรไม่ออกยิ่งขึ้นไปอีกนะครับโดยถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาติดตามชมกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ